ทุกคนต่างต้องเผชิญกับเรื่องราวในชีวิตไปคนละแบบ ทุกคนต่างต้องก้าวผ่านทุกๆเรื่องราวในชีวิตไปด้วยตัวเอง ทุกๆคนต่างมีชีวิตที่ไม่เหมือนกัน แต่ส่วนสำคัญของชีวิตก็ไม่ต่างกัน ทุกคนล้วนต้องการความสุข คนทุกคนล้วนต้องการความสบายใจ คนทุกคนล้วนต้องการชีวิตที่ดีขึ้นเสมอ มันคือพื้นฐานของการมีชีวิตบนโลกใบนี้ แต่จะมีสักกี่คนที่จะเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้ บางคนละเลยความสุขเล็กๆ เพียงเพื่อรอมีความสุขที่ยิ่งใหญ่ บางคนละเลยความสบายใจ เพราะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่จำเป็นอะไร บางคนละเลยชีวิตในวันนี้ เพียงคิดหวังถึงแต่วันข้างหน้าเท่านั้น แต่อย่าลืมนะ ชีวิตไม่มีคำว่าแน่นอน ระหว่างทางอาจเกิดอะไรขึ้นก็ได้ เราจึงจำเป็นต้องเห็นคุณค่าของปัจจุบัน มีความสุขและสบายใจกับเวลานี้ ทำปัจจุบันวันนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ปัจจุบันสำคัญที่สุดเสมอ